บ่แม่นน้อยๆนะครับใหญ่เลยนะเบิ่งหน้าพรานไฟเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ปิดตาบ่มีปองเลยครับ ถือว่าแจ๋วนะครับแบบนี้ สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับในช่องน้าหลานพรานป่าครับผม วันนี้มากับพรานไฟมาหามิมครับพี่น้อง มาหามิมกัน ก็ มันก็สิ้นเดือนเมษาแล้วนะครับ ก็บ่รู้ว่าสิได้มิม หัวน้ำงามหรือบ่งามส่ำใดนะครับพี่น้องแต่ว่าก็พากันออกมาหาเหมือนเดิมนะครับ เพื่อสิได้วิดีโอมีวิดีโอให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับผม วันนี้ก็ออกมานำกัน2คนเหมือนเดิมครับพี่น้องขี่รถเลาะหาไปกันเหมือนเดิมตอนนี้ก็อยู่ระหว่างทางที่มาหาแล้วพี่น้อง จอดแวะกอไผ่นะครับตอนนี้พรานไฟก็กำลังกลมๆซองๆกอไผ่อยู่พี่น้อง ทางหลังพูนนะครับ ก็ จะชื่นชอบยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าหลานพรานป่าได้ด้วยครับผมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ มื้อนี้ก็กอไผ่2กอนี้ พรานไฟบอกว่ามีนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปพบกันว่าสิมีหั่งงามส่ำใดนะครับหรือว่ามันจะบ่มีหยังเลยนะพี่น้องเพราะว่ามันสิ้นเดือนแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับผมว่ามันจะมีน้ำหวานหรือบ่นะครับเดี๋ยวไปชมกันครับครับผมพี่น้อง พรานไฟบอกมี2ห้างครับ นี่ห้างแรกนะครับพี่น้อง ดำๆนี่เนาะ อยู่กอ หนึ่งพรานไฟบอก แต่ว่ามีอีกอยู่กอหนึ่งฝั่งทางนี้พี่น้อง โอ้ยห้างนี้มันสีห่างแล้วตอนนี้พี่น้อง ห้างนี้บ่รับประกันครับ ห้างนี้เนาะ บ่รับประกันว่าสิมีน้ำบ่เด้อพี่น้องเหมือนมันจะห่างแล้วแม้มันมีอยู่นิดเดียวเอง ได้ก็น่าจะห้างนี้แหละครับ นี่น้ำกันนี่ โอเคครับผมเดี๋ยวเฮ็ดครบใช้บาทก่อนครับ พี่น้อง ประเดิมห้างแรก ลักษณะ ห้างผสมประกอบปันไดนะครับ เขาอยู่6ครับ แต่ว่าเบิ่งหัวน้ำพี่น้อง นี่นะครับ มีมแถวบ้านผม น้ำยังดีอยู่นะครับพี่น้อง ประเดิมห้างแรกสวยเลยครับหัวน้ำ กระเย้า ผ่าน นั่นละ เนี่ยพี่น้องเบิ่งหัวน้ำรถ <laughs> ห้างแรก โอเคครับถือว่าสวยนะครับหัวน้ำ พอได้กิน โอเคเดี๋ยวผมขึ้นเบื้องห้างนั้นก่อนนะครับ มันสิเป็นจังไดเดี๋ยวเอาให้ชมกันครับข้างบนโอเคครับสักครู่ ผมลองปีนได้แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรอ มันขึ้นไปฮอดแล้ว นี่นะครับพี่น้อง นี่ห้างมัน ตรงนี้ ผมปีนขึ้นไปแล้ว ไปเห็นหัวน้ำแล้วพี่น้องมันห่างแล้วครับห้างมันห่างแล้ว โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ ได้ห้างเมื่อกี้ละห้างแรกประเดิม เดี๋ยวไปกันต่อสิได้อีกบ่ ไปครับ ครับผมพี่น้อง มาพอแล้วห้างหนึ่ง อยู่กอไผ่น้ำอีกแล้วมันแท้ๆอยู่กอไผ่น้ำนี่นะครับ ห้างมัน หัวน้ำส่งโปอยู่พี่น้อง โปลุกปุกอยู่ แต่ถ้าเบิ่งว่ามันมีน้ำบ่เนาะ โอเคครับเดี๋ยวขึ้นไปฮอดไกลๆห้างจังค่อยเบิ่งกันเนาะครับผม สักครู่ ครับพี่น้อง ขึ้นมาฮอดห้างแล้วครับผม หัวน้ำ ถือว่ายังงามอยู่นะครับ น้ำบ่เต็มปานใด แต่ก็พอมีน้ำหวานอยู่นะครับ อย่างน้อยๆก็มีน้ำอยู่ ห้างก็พร้อมงามนะครับพี่น้องตรงกลางน่าจะถอดอยู่ดอก คิดว่าแต่หัวน้ำใหญ่นะครับ บ่แม่นบ่ใหญ่เด้อพี่น้องนี่หัวน้ำใหญ่ครับ เปิดอูดปูดอยู่พี่น้องเอ้ย น้ำ นี่นะครับ เดี๋ยวขอตัดด้วยครับพี่น้อง ขอตัดครับผม ตัดก่อนเด้อครับอยู่เทิงกอไฟมีแต่น้ำพี่น้อง เดี๋ยวลงไปชมกันข้างล่างครับตัดแล้วก่อนเนี่ยครับพี่น้อง <coughs> ลงมาแล้วนะครับ นี่ครับหัวน้ำ บ่แม่นน้อยๆนะครับใหญ่เลยนะเบิ่งหน้าผ่านไฟเลยครับพี่น้อง ก็แต่ว่ามันหังบ่เต็มปานใดนะครับ ก็คือว่าละมัน ช่วงเวลานี้นะครับ แต่ว่าน้ำโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะตัด ห้างตรงนี้นะครับแล้วเอาน้ำใส่ถุง แต่ห้างก็เอาคือเก่านะครับห้างก็เอาไปนำ โอเคครับผม ไปหากันต่อครับ ครับผมพี่น้อง มาพออีกแล้วครับ นี่ขางอยู่ข้างทางนะครับ ห้างบักใหญ่เลยพี่น้อง อ๋อ มึงครับ อ๋อถูก อุ้ยอุ้ยอุ้ย น้ำเกาะไฟกันไกลมันหนีบน้ำให้หน้าด้วย น้ำเกาะแขน มันติงห้างมัน เอาอย่าเหยียบแห้งไหล อ๋อพี่น้อง ห้างบักอลังการเลยครับ เดี๋ยวขอเป่าควันแต่งทางก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งไกลๆกันครับ ห้างโคตรใหญ่เลยพี่น้อง ถือ ครับพี่น้อง ส่วนสีทางเขามาหอดห้างนะครับ หัวน้ำปิดตาอยู่ด้วยครับ แต่ว่า น้ำมันหลายพี่น้องงามันหลายแห้ง บ่มั่นใจว่า สิได้หัวน้ำออกมางามส่ำใดเด้อพี่น้อง ก็ถ้าได้ออกมาบ่งามปานใดก็ ขอโทษขออภัยนะครับ ก็พยายามเอามาให้งามที่สุดแล้วพี่น้อง แต่ว่ามันคือสิงามแต่ส่ำนี้แหละครับ น้ำงาน้ำลายแห้งครับ เดี๋ยวขอตัดด้วยครับพี่น้อง จะเข้า เดี๋ยวออกไปเบิ่งกันข้างนอกครับ น้ำเกาะ หัวน้ำปิดตาดีนะครับพี่น้อง แต่ว่าน้ำโอ้สุดยอดเลย ครับพี่น้อง หัวน้ำ ปิดตานะครับ แต่ว่าหัวน้ำแตกแน่เลยพี่น้องมันถืองามันนะครับ แต่ว่าสวยนะครับฮั่งสุดยอดครับผม
ปิดตาเขาอุ้ยหางมันยังอยู่
พออีกแล้วครับพี่น้อง อยู่ข้างในเลย
หางมันอยู่ใกล้ๆด้วยนะครับ
ห้างมันฉีกครับพี่น้อง แต่ว่าแนมไปตรงนี้หัวน้ำปิดตาขาวลากเลย แต่ว่าห้างมันทั้งผสมประกอบ เพราะว่าเหมือนจะห้างมันจะฉีกย้อนอยู่ข้างล่างครับ ตัวห้างมันยังทิ้งอยู่ข้างล่างตรงนั้นอยู่เลย แต่ว่ามันเหลือหัวน้ำอยู่ตรงนั้นนะ หัวน้ำนี่ขาวปิดตาลากเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมหาทางเขาในกอไผ่อยู่มันอยู่ลึก นี่นะครับ <laughs> นี่กอนะครับ เขาไปพูนนะครับพี่น้องจังค่อยสีฮอด เดี๋ยวผมหาทางก่อนเด้อครับ เขาไปไกลฮอดทางเดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งอีกรอบหนึงครับผมครับผมพี่น้อง หัวน้ำด้วยครับ หัวน้ำปิดตาแบบบ่มีปองฟิวเลยพี่น้อง โอ้โห หั่งเขามันฉีกลงนะครับนี่ครับ หั่งมันฉีกลงพี่น้อง เหมือนจะฉีกตอนที่พายุเขาวังหันนะครับ บ้านผมมันมีพายุเขานะครับ ก็เลยฉีก แต่ว่าตัวหั่งถือว่าสุดยอดนะครับ หัวน้ำปิดตาเลย นี่นะครับพี่น้อง ปิดตาบ่มีปองเลยครับ ถือว่าแจ๋วนะครับแบบนี้ เดี๋ยวผมขอตัดด้วยครับ ขอตัดก่อนครับผม มาแล้วครับพี่น้อง ตัดแล้ว นี่นะครับ หัวน้ำ ป๊าด ปิดตา บ่มีปองฟิวเลยพี่น้อง หัวน้ำ แต่ว่าหั่งตรงนี้คือหลังจากที่เขาขาดนะครับ เขาเลย มันเหลืออยู่นิดหน่อย เขาเลยน่าจะใส่ตัวผู้นะครับ เป็นมิ้มตัวผู้ไว้ เสร็จแล้วเขาเลยเฮ็ดหั่งนี่ตัว แต่ว่าหัวน้ำนะครับพี่น้อง สุดยอดอลังการเลยครับ ปิดเต็มเปี้ยนี่นะครับ มิ้มโซนบ้านผมยังถือว่าน้ำดีนะครับพี่น้อง ยังถือว่าโอเคอยู่ <sighs> ไปครับพี่น้อง มื้อนี้น่าจะหั่งนี่แค่นี้แล้วเนาะครับ เพราะว่าค่ำแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว จะกลับบ้าน เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันผม เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันครับ นี่ครับพี่น้อง สรุปผลงานครับ อันนี้หั่งแรกนะครับผม หั่งแรกเสร็จแล้วก็หามา ส่วนนี้หั่งสุดท้ายครับ รังสุดท้าย รังสุดท้าย สรุปผลงานมื้อนี้ได้สี่หั่งนะครับพี่น้อง ส่วนหั่งสุดท้ายนี่บ่ได้หั่งนะครับ เพราะว่าหั่งมันห่าง ก็สามหั่งก็ได้มา หนึ่ง สอง สามนะครับ หั่งนี้ใหญ่สุด แต่ว่าหัวน้ำหั่งนี้ถือว่าสุดยอดนะครับ แล้วก็มิ้มแต่ละหั่งของแถวโซนบ้านผมยังมีน้ำเต็มอยู่นะครับพี่น้อง หัวน้ำยังปิดอยู่นะครับ ถือว่าดอกไม้ก็ยังมีอยู่ พอได้มิ้มได้กินอยู่นะครับผม แต่ว่าเผิ้งนี่ผมบ่รู้คือกันเด้อพี่น้อง เพราะว่าผมหาบ่ทันได้พ้อจักหั่งอยู่ครับเผิ้ง โอเคครับ โอเคครับผม สำหรับมื้อนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับผม คลิปนี้ก็หาเผิ้งหามิ้ม ก็ได้มิ้มมาสี่หั่งนะครับ มื้อนี้สรุปผลงานแล้วก็สี่หั่ง มากับพรานไฟสองคน ก็ถือว่าโอเคนะครับ คุ้มค่าอยู่นะครับ น้ำหวาน น้ำผึ้ง เอ้ย ตัวน้ำมิ้มกับหัวน้ำยังอุ่มๆเต็มๆอยู่นะครับผม ก็สำหรับมื้อนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้าหลานพรานป่านะครับ ส่วนท่านใดที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆนะครับผม แล้วก็อย่าลืมรับชมคลิปใหม่ๆที่น้าหลานพรานป่าได้โพสต์ลงไปนะครับผม ก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ